สวัสดีครับเพื่อนๆและ เอฟ ซี ตอนนี้ก็มาเจอกันอีกแล้ว วันนี้จะพามาดูของปู่คำแสนนะ ปู่คำแสน ปู่คำแสนแต่ก่อนแอดมินตามก็ มีเข้าติดต่อกันด้วยนะ เข้าติดต่อกันด้วย แต่ว่าแอดมินไม่ได้ตามมาสองงวดนะ นะไม่ได้ตามมาสองงวดแล้วปู่คำแสน วันนี้ก็ตามมามามาให้นะของปู่คำแสน แล้วก็มีของปู่สำนักสงฆ์ แล้วก็มีของ อาจารย์หนองปรือ แล้วก็พี่เนี้ยบุรีรัมย์นะ วันนี้มาสี่สำนัก นะก่อนอื่นก็ฝาก เอฟ ซี ไว้ก่อนนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ ฝากช่องน้อยๆช่องนี้ไว้หน่อยนะ ฝากดูคลิปกันนิดนึงนะฝากดูคลิปกันนิดนึง ก็เรื่องแรกจะมาคุยของปู่คำแสนก่อนนะ ปู่คำแสนก็ มีสามตัวหนึ่งชุด แล้วก็สองตัวหนึ่งชุดนะ สามตัวก็ มีสี่เจ็ดศูนย์ สี่เจ็ดศูนย์แล้วก็หกหนึ่ง สี่เจ็ดศูนย์แล้วก็หกหนึ่ง ของปู่คำแสน แล้วก็มาที่ของ ปู่สำนักสงฆ์ ปู่สำนักสงฆ์ก็ สามตัวชุดหนึ่งนะแล้วก็ตัดแยกสองตัว นะ ปู่คำปู่สำนักสงฆ์ให้มา ห้าเจ็ดสี่ ห้าเจ็ดสี่ตัดสองตัวออกมีสิบเจ็ดสี่ ห้าเจ็ด ห้าสี่ นะ แล้วก็ เก้าสามนะเก้าสาม ปู่เน้นที่ ปู่เน้นที่เจ็ดสี่กับเก้าสามนะเจ็ดสี่กับเก้าสาม เดี๋ยวสักครู่นะ พอดีแมว แมวเขา จะออกไปเล่นไปเที่ยวนะมันดึกแล้วก็เลยไม่ให้ออกนะ ก็จะออกข้างนอก จะออกข้างนอกไม่ให้ออกนะ โทษทีนะโทษที นะปู่ สำนักสงฆ์ก็ มีห้าเจ็ดสี่ เจ็ดสี่ ห้าเจ็ด ห้าสี่ แล้วก็เก้าสามนะปู่สำนักสงฆ์ ก็ถ้าถูกใจก็แคปเอาไปไว้ก่อนนะแคปไปไว้ก่อน ถ้าไม่ถูกใจก็ผ่านได้นะทุกอย่างเป็นแค่แนวทาง นะไม่มีใครรู้ว่าหวยจะออกอะไรนอกจากกองสลากเท่านั้นนะ มาที่ของ อาจารย์หนองปรือนะอาจารย์หนองปรือก็ให้วิ่งเจ็ดกับสี่ นะวิ่งเจ็ดกับสี่ อาจารย์จับชุดให้มีเลขเจ็ดสี่ หนึ่งสี่ เจ็ดหนึ่ง แล้วก็เจ็ดศูนย์ อาจารย์เน้นให้ เจ็ดสี่ กับหนึ่งสี่อาจารย์เน้นให้เจ็ดสี่กับหนึ่งสี่ อาจารย์หนองปรือเลข น่าจะ ตรงกับ ปู่สำนักสงฆ์ ปู่สำนักสงฆ์ ปู่คำแสนก็ตรงนะถ้าตัดออกสองตัว ตัดออกสองตัวก็น่าจะตรงนะ มาที่ของพี่เนี๊ยะบุรีรัมย์นะพี่เนี๊ยะบุรีรัมย์ก็ให้วิ่งแปดกับสาม วิ่งแปดกับสาม จับชุดสามตัวให้มีเจ็ดแปดสาม เก้าแปดสามนะ ตัดสองตัวออกมามี สองตัวมีเจ็ดแปด เจ็ดศูนย์ หกหนึ่ง หกสาม แปดหนึ่ง แล้วก็แปดสามของปีนี้บุรีรัมย์นะ ถ้าถูกใจก็เอาไปจัดนะขัดใจก็ผ่านนะ เพราะว่า ตัวเลขแต่ละสำนัก นะไม่มีใครรู้นะว่าจะหวยจะออกอะไรนะ แต่ละสำนักที่ออกมาก็ส่วนมากจะเป็นแค่แนวทางนะ ไม่มีใครรู้หรอกว่า เลขจะออกอะไรบ้างนะ เพราะอันนี้ก็เป็น เลขคำนวณนะส่วนมากจะเป็นเลขคำนวณ นะเป็นเลขคำนวณ แต่ถ้าปู่คำแสนปู่คำแสนนี่จะเป็นเลข ปู่คำแสนจะเป็นเลขนิมิตนะไม่ใช่เลขคำนวณปู่คำแสน เป็นเลขนิมิตนะ ก็วันนี้ก็มาพูดคุยกันแค่สี่เรื่องนะ เผื่อท่านใดชอบอาจารย์ท่านไหน ถูกใจก็ได้เอาไปจัดนะถ้าไม่ถูกใจก็ผ่านนะ วันนี้ก็น่าจะมาคุยกันแค่นี้นะยังไงก็ฝาก เอฟ ซี ไว้ด้วย กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยฝากช่องน้อยๆช่องนี้ไว้หน่อยนะ ฝากดันช่องให้นิดนึงนะฝากดันช่องให้นิดนึง นะ ช่วงนี้ก็ยังลงคลิปน้อยอยู่นะ ไว้เดือนหน้าเดือนหน้าน่าจะได้ลงเยอะเพราะว่ารอ ธุระรออะไรเสร็จหมดแล้วก็ จะกลับมาลงคลิปใหม่เหมือนเดิมนะ วันนี้ก็น่าจะลาไปก่อนขอทุกท่านโชคดี เฮงๆรวยๆนะ ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกคนทุกคนวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ สวัสดีแมวกวน